ความเป็นห่วงเป็นใยเป็นเรื่องที่ดีควรมีกับมิตรหรือว่าคนรักแต่ก็จะมีโอกาสกลายเป็นเรื่องไม่ดีถ้าเกิดเราเป็นห่วงคนที่เขาไม่ต้องการเพราะมันจะกลายเป็นความน่ารำคาญที่เรามอบให้เขานั่นเองนะครับ เปิดเรื่องมาในตอนเช้านางเอกของเราก็ออกมายืนส่งคุณสามีไปทำงานต่างจังหวัดระหว่างนั้นคุณสามีก็ได้บอกกับนางเอกของเราว่าผมรบกวนดูแลคุณพ่อให้หน่อยนะครับผมเองก็ต้องขอโทษที่หาภาระให้คุณนางเอกของเราก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะเรื่องนั้นคุณไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันจัดการให้คุณสามีได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกดีใจนะครับก็เลยได้ขอบคุณนางเอกของเราจากนั้นมันเองก็เลยขอตัวออกไปทำงานนางเอกของเราก็เดินกลับเข้ามาในบ้านก็ได้เห็นสำรับข้าวที่เธอเตรียมไว้ให้คุณพ่อสามีก็ยังอยู่ปกติไม่มีคนเข้ามากินนางเอกของเราก็รู้สึกเซ็งอยู่นิดนึงก็คือก่อนหน้านั้นนางเอกกับคุณสามีอยู่บ้านกันแค่สองคนแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาคุณแม่สามีก็ได้เสียชีวิตทางด้านคุณพ่อก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ครั้งนั้นมากๆจนสามีของเธอก็รู้สึกเป็นห่วงก็เลยชวนคุณพ่อมาอยู่ด้วยเผื่อว่าอาการจะดีขึ้นแต่ว่าก็เหมือนจะไม่ได้ผลเพราะทุกวันนี้พ่อสามีเอาแต่นั่งเมอวันวันหนึ่งก็กินข้าวแค่ไม่กี่คำนางเอกกับคุณสามีก็เลยรู้สึกกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้มากๆหลังจากที่นางเอกของเราเก็บสำรับข้าวเรียบร้อยเธอเองก็เดินมาที่ห้องตะลุงและก็ได้บอกว่าวันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะรู้สึกหิวบ้างหรือเปล่าแต่ลุงก็ตอบไม่ตรงคำถามนะครับมันเองก็เอาแต่เพ้อถึงคุณภรรยาว่าถ้าวันนั้นฉันพาเขาไปส่งโรงพยาบาลทันเขาก็คงไม่ได้จากฉันไปแบบนี้ฉันรู้สึกผิดมากฉันอยากจะตามเขาไปนางเอกของเราพอได้ยินแบบนั้นยิ่งรู้สึกตกใจนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นตะลุงไม่เคยพูดออกมาแบบนี้เธอเองก็เลยได้บอกว่าคุณพ่อยังมีลูกชายแล้วก็ยังมีหนูอยู่นะคะทุกคนในบ้านคือครอบครัวของคุณพ่อถ้าเกิดคุณพ่อมีอะไรก็ปรึกษาพวกเราได้คุณพ่อไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวระหว่างที่นางเอกของเราพูดเธอเองก็เข้ามากุมมือตะลุงจนทางด้านตะลุงก็รู้สึกดีอยู่นิดนึงก็เลยได้ขอบคุณนางเอกของเราหลังจากพูดให้กำลังใจตะลุงเสร็จนางเอกของเราก็เลยขอตัวไปทำงานบ้านต่อพอตกมาตอนเย็นคุณสามีก็โทรเข้ามาหานางเอกของเราเธอเองก็ได้เล่าให้ฟังว่าวันนี้คุณพ่อพูดเรื่องที่ไม่น่ารักสักเท่าไหร่เขาบอกอยากจะตามคุณแม่ไปคุณลูกชายได้ยินแบบนั้นยิ่งรู้สึกตกใจนะครับก็เลยได้ไหว้วานนางเอกของเราว่าไปสอดส่องดูท่านบ่อยๆหน่อยนะครับผมรู้สึกกังวลมากนางเอกของเราก็เลยได้รับปากไปจากนั้นทั้งสองคนก็ได้กดวางสายหลังจากที่คุยโทรศัพท์กับคุณสามีนางเอกของเราก็เดินกลับมาที่ห้องเธอเองก็ได้นั่งเพ้อว่าถ้าเกิดฉันเสียชีวิตไปสามีของฉันจะคิดถึงฉันเหมือนที่พ่อของเขาคิดหรือเปล่านะตอนนี้ทำไมเขาไม่สนใจฉันเลยนั่นแหละครับก่อนหน้านั้นสามีนางเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่เอาอกเอาใจนางเอกของเราดีมากๆแต่ว่าสองปีที่ผ่านมาสามีเนี่ยเอาแต่ทำงานไม่ค่อยจะสนใจกับเรื่องราวนางเอกของเราสักเท่าไหร่ว่าเธออยากจะไปเที่ยวไหนหรือว่าต้องการอะไร แล้วตอนนี้เวลาที่คุยกันมักจะคุยแต่เรื่องคุณพ่อโดยที่ไม่สนใจเรื่องของเธอเลยสักครั้งนางเอกของเราก็เลยมีแอบน้อยใจอยู่นิดนึงหลังจากที่นั่งเพ้ออยู่ได้สักพักหนึ่งนางเอกของเราก็เตรียมตัวนอนหลับฝันดีแต่ว่าก่อนที่จะนอนเธอเองก็ได้หาปูหาปลานานแล้วครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาที่ทางด้านตาลุงที่เพิ่งจะอาบน้ำเสร็จมันเองก็กำลังจะเดินเข้าห้องแต่ว่าก็ได้ยินเสียงจากห้องนางเอกของเราแต่ลุงก็เลยเดินออกมาแอบดูก็ได้จ้าเอว่านางเอกของเราหาปูหาปลาทางด้านตาลุงเนี่ยก็รู้สึกตกใจมากๆก็เลยได้ยืนแอบมองได้สักพักใหญ่ก็ได้ยินเสียงนางเอกของเราเอ่ยปากต้องการตัวช่วยพอตาลุงได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้าพุ่งเข้าไปเปิดอันติใส่โดยที่นางเอกของเราก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัวบวกกับตัวเธอเองก็อยู่ในสภาพที่พร้อมอยู่แล้วนานแหละครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็รู้สึกไม่สบายใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนแต่ว่าเธอเองก็ทำหน้าที่ของเธอก็คือเตรียมกับข้าวให้กับตาลุงของเราเหมือนเดิมแล้วเดินออกมาเตรียมตัวจะออกไปข้างนอกก็ได้เห็นว่าตาลุงเนี่ยกินข้าวหมดเรียบร้อยในใจเธอเองก็รู้สึกดีใจแต่ว่าก็มีแอบเสียใจกับเรื่องเมื่อคืนอยู่นิดนึงแล้วก็เป็นตาลุงของเราเดินเข้ามาข้างหลังแล้วก็ได้บอกว่าเมื่อคืนเป็นไงบ้างรู้สึกดีใช่ไหมทางด้านนางเอกของเราก็ได้ปฏิเสธแล้วก็ได้บอกว่าหนูกำลังจะออกไปธุระข้างนอกค่ะทางด้านตาลุงก็ได้คว้ามือนางเอกของเราไว้และก็ได้บอกว่าฉันรู้นะว่าเมื่อคืนเธอรู้สึกดีแต่ว่าฉันเองก็ยังไม่ได้ทำเต็มที่ฉันอยากจะให้เธอมีความสุขบ้างเราสองคนอยู่ในสถานะเดียวกันทำไมเราไม่เปิดใจให้กันนางเอกของเราก็ได้บอกว่ามันไม่ได้ค่ะมันไม่ถูกต้องแต่ว่าตาลุงของเราก็ไม่ได้ฟังคำที่นางเอกของเราพูดมันเองก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่ซึ่งนางเอกของเราก็มีปฏิเสธอยู่นิดนึงแต่ว่าลึกๆแล้วเธอก็รู้สึกดีกับเรื่องเมื่อคืนนานแล้วครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นตอนเย็นคุณสามีก็โทรเข้ามาหานางเอกของเราเธอเองก็ได้เล่าให้ฟังว่าวันนี้ตาลุงกินข้าวหมดสำรับเลยนะแล้วดูแกล่าเริงมากๆทางด้านคุณสามีได้ยินแบบนั้นก็ออกลูกดีใจกันเลยได้ขอบคุณนางเอกของเราพร้อมกับสัญญาว่าถ้ากลับไปจะพานางเอกของเราไปเที่ยวน้ำพุร้อนเธอเองก็เลยได้ขอบคุณจากนั้นคุณสามีก็เลยขออนุญาตวางสายพอพรุ่งนี้จะมีงานเช้าจากนั้นก็ไปทางด้านตะลุงเดินเข้ามานางเอกของเราก็ได้บอกว่าหยุดเถอะนะคะมันไม่ถูกต้องเราสองคนทำผิดมากแล้วเรื่องนั้นไม่เกี่ยวหรอกเธอไม่ต้องไปสนใจฉันสัญญาว่าถ้าเกิดวันไหนที่เขากลับมาฉันจะยุติทุกอย่างแต่ว่าช่วงเวลานี้ฉันอยากจะให้เธอมีความสุขเธออย่าฝืนร่างกายตัวเองเลยนะนางเอกของเราก็เหมือนจะหลงคำพูดตะลุงอยู่นิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้ตอบโต้อะไรนานแล้วครับหลังจากนั้นหนักก็ได้กินเวลาไปนะครับในเช้าวันต่อมานางเอกของเราก็ได้บอกกับตะลุงว่าพรุ่งนี้คุณสามีของเธอจะกลับมาทั้งสองคนก็เลยกินเวลากันทั้งวันจนตัดมาในตอนเย็นของอีกวันคุณสามีก็ได้กลับมาถึงบ้านแต่ว่าตะลุงของเราก็นอนหลับเรียบร้อยเธอเองก็ได้บอกกับคุณสามีว่าตอนนี้อยากจะมีเบบีสักคนหนึ่งหลังจากพูดเสร็จนางเอกของเราก็พุ่งเข้ามาเปิดอันติใส่ สามเดือนต่อมานางเอกของเราก็สมหวังอย่างที่ตั้งใจนะครับเธอกับคุณสามีก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลก็ได้พบว่ามีเบบีมาคนหนึ่งคุณสามีก็รู้สึกดีใจมากๆก็เลยได้บอกกับคุณพ่อว่าพ่อจะมีหลานแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราฉลองแบบจัดเต็มเลยเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อเครื่องดื่มแล้วก็อาหารมาทำกินกันทางด้านคุณพ่อก็เลยได้ตอบตกลงจากนั้นคุณลูกชายก็เลยรีบเดินออกจากบ้านส่วนตาลุงก็เดินเข้ามาหานางเอกแล้วก็ได้ฟังเสียงเด็กดิ้นแล้วหลังจากนั้นนะก็ได้ตัดจบลงนะครับหลังจากดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ